มีสองชั้นด้วยใช่ไหม
แต่ทางการวิ่งนี่เมื่อคืนข่าวฟังจะเป็นการสะพาน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เกียรติชัยเกียรติชัยครับผมเกียรติชัยเกียรติชัย นะครับผมคุยกันนะครับ
ไปดูบอก
ขออีกภาพนะครับ
เกียรตินา เราถือว่า ผมก็ทำทุกปีอยู่แล้วนะครับก็ โรงเรียนด้วยอะไรด้วยก็ถึงเวลาก็เห็นว่าที่นี่ยังมีความต้องการอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่เป็นประโยชน์ นะครับเราก็อยากจะให้ที่นี่ ได้ให้บริการ ได้ดียิ่งขึ้นนะครับช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับก็ ไม่มีอะไรมากนะครับมีอะไรก็ประสานกันนะครับมีผลอะไรก็ติดต่อกัน
ได้ครับ
นะฮะครับครับ
ใน
ช่วงนั้นหายไปหลายเดือนเหมือนกัน
อยู่จังหวัดตาก นี่หัวหน้าสาธารณสุขผม ที่ดูแลสุขภาพเพื่อที่เอาหวยรางวัลที่หนึ่งเลยนี่ เอามาพวกท่านทำที่มอบเลยครับ ทำที่ทำที่มอบเลยมามา ถ่ายรูปด้วยกัน
เห็นไหมดิ ครับ ภาพครับ
ครับก็ที่แม่ระมาดเนี่ยเคยผมเคยมาแล้วก็ไปดูที่โรงพยาบาล ขาดอุปกรณ์การแพทย์เช่นเครื่องช่วยหายใจ นะครับผมกับคุณเกียรติชัย มนเสรีนุสรณ์เนี่ย ก็ได้มา ร่วมบริจาคเครื่องช่วยหายใจให้โรงพยาบาลแม่ระมาด แล้วก็ที่อบตแม่ปะเนี่ยทราบว่ามีหน่วยสาธารณสุข นะครับผมก็ได้ซื้อ อุปกรณ์นะครับกับ เป็นเครื่องพ่นควันไล่ยุง กับ กล้องจุลทรรศน์ แล้วก็เครื่องปั่นเกล็ดเลือดนะครับเพื่อที่จะมาใช้ประโยชน์ทำให้คนที่ แม่ปะนั้นนะฮะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ครับ
ครับ อบตแม่ปะนะครับก็ขอขอบคุณท่านอธิบดีนะครับที่ ได้กรุณาให้ ของ ซึ่งเป็นครุภัณฑ์ที่จำเป็นนะครับซึ่งจะใช้กับ ชุมชนของตำบลแม่ปะของเรานะครับเพื่อสุขภาพ แล้วก็อนามัยของพี่น้องชาวตำบลแม่ปะครับก็ขอขอบคุณท่านมากเลยนะครับที่ได้กรุณาในครั้งนี้นะครับ
ครับ
ครั้งหน้าต้องมีอีกก็เนี่ยทำไมทำไม่บอกว่าครั้งหน้าต้องมีมาอีก